วันนี้ลวดลายที่สามค่ะ ที่ทางท่านดอกเตอร์จะสอนค่ะ เป็นลายดอกอะไรคะ
ดอกเบญจมาศนะคะหรือที่เราเรียกว่าดอกเก๊กฮวยนะคะ
ดอกเบญจมาศ ค่ะ
ซึ่งดอกเก๊กฮวยเนี่ยมีลักษณะของกลีบที่ซ้อนเยอะมากใช่ไหมคะ จากกลีบเล็กๆไปจนถึงกลีบใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาลองวาดดูนะคะ ก่อนอื่นเราก็ผสมสี นะคะ เราจะต้องผสมสีที่อ่อนที่สุดก่อน นั่นก็คือสีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ แตะสีแดงนะคะมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องราบมากเกินไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ สีมันจะผสมอยู่ในพู่กัน ในตัวเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะให้ดอกนะคะ มองขึ้นไปอย่างนี้นะคะ อืม สวยกว่าของอาจารย์อีกนะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เราก็คราวนี้เราก็ ตวัดไปเรื่อยๆนะคะ ตามจินตนาการของเรามีภาพดอกเบญจมาศอยู่ในหัวแล้วเนาะ แต่จริงๆบางทีเราก็สามารถที่จะมีดอกจริงตั้งไว้แล้วเราก็วาด
อ่าเพื่อดูเป็นแบบด้วย
เพื่อดูว่ากลีบเขาวิ่งยังไงนะคะ โอเค คือรอบนอกเนี่ยก็จะเริ่มอ่อนลงนะคะ เราก็พอใจแค่นี้พอละ เราไม่ต้องการที่จะให้มันเยอะไป นะคะ เพราะว่ารูปรูปจีนเนี่ยมันจะมีเรียกว่า ลายเส้น ที่ยิ่งน้อยยิ่งดี อันนี้ ตัวดอกตูมนะคะ เราจะใช้สีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ สโตรกจะเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะประกอบให้มันเล็กลงมาอีกนิดนึง ทีนี้เราก็จะมาวาดใบนะคะ กับ ใบกับลำต้นนะคะ ถ้าเป็นใบอ่อนที่ติดอยู่กับตัวดอกเนี่ย ก็จะผสมสีน้ำตาล แตะสีน้ำตาลนิดนึง คือมันจะเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมเนาะ เสร็จแล้วก็ถ้าดอกใหญ่เนี่ยเรามองไม่เห็น แต่เราก็เพิ่ม เราก็จะมี ให้เขาเห็นแวบๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดรูปวาดวาดใบของเขาใบของเขาเนี่ยต้องกินน้ำนิดนึง นะคะแล้วก็ดู กินน้ำแล้วก็อาจจะมีผสมสีน้ำตาลกับสีแดง หน่อยนึงนะคะตอนนี้เราก็จะ วาดลำต้นเขาก่อนนะคะโดยที่มีสีน้ำตาลกับแดงเสร็จแล้วก็ วาดใบก่อน
นี
อืมนี่่ ต่อไปใบต่อไปก็อยู่ข้างๆกันแต่ให้สีเข้มขึ้น เราก็จะเป็นใบอ่อน จะเห็นว่าหมึกสีหมึกกับสีใบไม้เขียวมันมัน มันผสมกันอย่างสวยงามนะคะ
ค่ะ มีการไล่สี
มันไล่สีค่ะส่วนตรงนี้เราก็ผสมสีแดงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เราเอาดำออก
ก็วาดลายเส้นเหมือนเหมือนเดิม
อืม
แต่สีเข้มขึ้นเป็นสีแดง
ค่ะเป็นสีแดง ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเติมเกสรนะคะให้มีรายละเอียดมากขึ้น นะคะ โดย เติมเกสรอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มกลีบ กลีบสุดท้ายที่เป็นกลีบเด่น นะคะขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราพยายามทำให้มันมีมิติมากที่สุด ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ๋อแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะคะบางทีต้นไม้เขาเนี่ยจะมีตะปุ่มตะป่ำเราก็เติมตะปุ่มตะป่ำ
ก็ถือว่าเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะก่อนที่ผลงานเราจะเสร็จสิ้นนะคะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นผลงานนะคะสำหรับ ชิ้นงานชิ้นที่สามนะคะลวดลายที่สามนั่นเองค่ะ นี่แล้วก็ของคุณเนยนะคะตัวนี้นะคะ
อืมสวยงาม